พร้อมไปเที่ยวไหมลูกไปไหมคะไปไหมสีชีชีชี อร่อยไหมครับโอเคคนยีไข่เนี่ยไครซื้อดูอย่างเดียวบอกพ่อไม่ไม่ดไง่ก้วเออใหญ่เดีอู้อร่อยค่ะให้่อกินใจเลยทเนี่ยอร่อยที อเยกับกล้องหอยกับกงองหนเย้ไม่ซื้อไม่กนเดี๋ยวยังเดวรักลถ้าดึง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 านิดหน่อยลูกตรงหนบแก้มกันฝ้าทานจมูกนิดนึงจมูกเราโดกอนะมันโดนแดดง่ายลูกตรงเนี้ยพี่เปแดดทำไอุ้ยน่รัก เขาทำท่านี้ได้นะนอี้ใส่ลูกสังทรมาสี่คนเลยมยเออ,เ,อ,อ,เ,อ,อ,เ,อ,อเขาบอกให้ยืนตรงนี้อัญญาลินรอแป๊บจะไปหาพี่เขาซะแย่นนี่ไม่ได้เข้านะคะอันนี้แค่สแกนกระเป๋า, <c oughs> า่ะ <c oughs> ได้ไรล,ลูก อดให้ก่อนป๊บนึงเพราะว่าอม่ัญหปถ่ายูปกับพี่หม่ไหมด้ค่ะวันดีค่ะโ้หมีวันดีค่ะด้วยนะดูอัญญามอทางนี้ลูกไรกนเลยคะขอบคุณมากค่ะครับคุ้มไหมคะ อยู่กับพ่อมั้งไหมมากับพ่อไหมอยู่กับพ่อไหมคะมีพ่อลูกงเงี้่พ่ออ่ะวนนี้พ่อเอาเนี่ยเนีหรอเอาไหมพ่อเอุไหมแต่จริงผมกระโดดเลยอเจออะไรบ้างคะอะไรตัวใหญ่มีอะไรพ่นน้ำนะเมื่อกี้าัไงไง้างเคขันยาตื่นมากินอร่อยไหมลูก พ่อไปได้นยไหนอันญาอยากไปไหนเดี๋ยวพ่อพาไปทั tamanho, ้งหที่เราไปต่อเล่นเลยจริงๆอ่ะแล้วต่อสั่มงครึ่นะเติมพลังให้มามีทีเติมพลังให้มามิที สวยไหมลูกพาเ n e สวยไหมคะสวยไหมหมดแล้วเหรอจบแล้วใช่ไหมจบแล้วหมดเทำอีกรอบโอ้ยยิ้มไม่พ่อก่อนยิ้มไม่พ่อก่อนพอดีเลวอ่าไม่ยิ้มไม่ยิ้มไม่ยิ้มพ่ออยู่ไหนพ่ออยากจะพาออกไปลูกแต่ว่าดูคนสิ เราเข้ามาติดแล้วเราออกไปไม่ได้แล้วเนี่ยดูเสูงชนญอดูแคกหนึงนิ้ติดอันจแล้วอ้าวอ้าวะผมจะบอกว่าให้กลับตอนนี้ก็ไม่ได้นะมาถึงเน้นไม่ดูก็ต้องดูแล้วไปดูก็ต้องดูแล้วลูกค้วา A party needs a choice เห็นโพกุ๊วิ่งเข้าไปกลัว ไม่ก็มาแล้วก็ไม่ก็เข้าไป